สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้เราไปดูแนวทางเลขเด็ดของหวยคำชะโนดกันครับ งวดประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปดูกันว่ามีเลขอะไรกันบ้างครับ โดยเลขเด่นได้แก่หมายเลข สี่ เลข สาม ตัวได้แก่หมายเลข สี่หกแปด สี่หกสอง สี่สี่สอง สี่แปดสอง สองสี่ห้า สองหกห้า และหมายเลข สองแปดห้า ส่วนเลข สอง ตัวได้แก่หมายเลข สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่เก้า หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกห้า หกเก้า แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดห้า และหมายเลข แปดเก้า ครับ ส่วนเลขเบิ้ลได้แก่หมายเลข สี่สี่ หกหก และหมายเลข แปดแปด ครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าสนใจสำหรับคอหวย หวยคำชะโนด โดยนำไปเสี่ยงโชคกันในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเลขเด็ดๆจากช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ